โอเคครับผมนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับเข้ามาอยู่ในช่อง RedPirate CH นะครับผมทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม
Okay.
Anime Last Stand นะครับผมทุกคนนะ วันนี้นะครับผมนะคอนเทนต์สั้นๆครับผมนะไม่มีอะไรมากนะครับก็คือการบอก passive ทุก passive เลยนะครับความสามารถของทุก passive นะครับทุกคนนะว่ามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างนะครับผมนะแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดในสาย skill tree สายไหนได้บ้าง สายซ้ายหรือสายขวานะทุกคนนะเห็นหลายคนถามมาแล้วพี่เฮ้ยพี่ตัวนี้ติดสายต้องอัพสายไหนดีครับพี่ติด Overlord อัพสายไหนดีติดอวตารอัพสายไหนดีมาวันนี้เราจะมาดูกันว่าควรจะอัพสายไหน อันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมทุกคนนะ เพราะฉะนั้นก็ไปรับชมกันเลยครับผม มารุช็อปร้านรับบริการกด game pass กดผลราคาถูกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกม Anime Adventure Blox Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับผม และยังมีบริการขายไก่ตันราคาถูกสุดคุ้มนะฮะ แล้วก็ยังมีบริการขาย Robux นะครับผมนะราคาถูกมากมายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น VIP Server หรือว่าจะเป็น ID Pass นะครับสามารถใช้บริการได้นะครับผมนะ ลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่าง description นะครับไปใช้บริการได้นะครับผม โอเคครับทุกคนนะเรามาเริ่มกันที่ passive แรกกันเลยดีกว่านะครับขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า passive สีฟ้านะครับผมจนถึง passive สีม่วงนะจะยังไม่บอก skill tree แนวทาง skill tree ยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวบอกเริ่มบอกตั้งแต่ passive สีส้มเลยแล้วกันเนาะทุกคนนะ เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมทุกคนใครจะไปสายไหนมันได้หมดเลยนี่ครับผมทุกคนนะ ไปได้หมดนะครับผมขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ต้องทำนะครับแค่นั้นเอง โอเค scope 1นะ 12%นะครับผมนะบวก 5% range นะครับบวกระยะนั่นเองนะครับแล้วก็ Sturdy นะครับผมนะ Sturdy นะฮะก็คือกล้าม buff กล้ามนั่นเองเนาะ 10%นะครับผมนะ Sturdy 1นะครับบวก 5% damage นั่นเองนะครับผมทุกคน
Okay.
Accurate 1นะครับผมนะอยู่ที่ 10%นะครับผมทุกคนนะซึ่งจะลบ 3% SPA หรือว่าทำให้โจมตีเร็วขึ้น 3%นั่นเองนะครับผมทุกคน แล้วก็ scope 2นะครับผมทุกคนนะก็คือแบบเหมือน scope 1เลยแต่ว่าเพิ่มระยะเข้ามานะครับผมนะเป็น 8%จาก 5%เหมือน scope 1เลยนะฮะทุกคนนะบวกระยะอย่างเดียว Accurate นะครับผมนะ Accurate อันนี้เป็นอัน2นะครับผมนะก็จะบวกก็จะลดความเร็วการโจมตีมากขึ้นทำให้ตีเร็วขึ้นนั่นเองนะทุกคนนะประมาณนั้นนะครับ Sturdy 2นะครับผมนะก็คือเหมือนกันเลยครับเหมือน Sturdy เหมือน Sturdy 1ครับผมเหมือน Sturdy เหมือน Sturdy 1นะครับผมทุกคนนะแต่ว่า damage จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมทุกคนนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับต่อไปสีม่วงนะ Shining นะครับ Shining อันนี้นะครับผมนะจะบวกในเรื่องของบวก 10% Money นะครับเหมาะสมสำหรับตัวละครที่แบบว่าตัวละครฟาร์มเงินอย่างเช่นตัวละครไพรเอสคานอใช่ไหมแล้วก็ตัวละครอย่างสปีดวากอนแล้วก็ตัวละครอย่างไอจังนะครับผมนะเหมาะสำหรับ passive นี้นะครับ Shining นะเป็น passive ที่เอาไว้ฟาร์มเงินนั่นเองนะครับผมทุกคนต่อไป scope 3นะครับผมทุกคนนะก็คือจะบวกระยะ 10%นะครับผมทุกคนแล้วก็ Sturdy 3บวก damage 10%นะครับผมแล้วก็ Accurate 3นะครับจะบวกในเรื่องของความเร็วการโจมตีนะครับผมนะลบ 8% SPA ก็คือตีเร็วขึ้น 8%นั่นเองนะครับผมทุกคนอ่ะต่อไปนะครับผมนะจะเป็น passive สีส้มก็คือ Legendary แล้วนะครับผมนะ Eagle Eye นะครับใครได้ Eagle Eye นะจะบวก 15 range นะครับผมทุกคนนะก็ Eagle Eye อันนี้สังเกตง่ายๆเลยไม่มี Critical Chance นะครับผมนะอัพสายขวา นะครับอัพต้นไม้สายขวานะครับผมนะก็คือไม่เอา critical chance แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะ critical chance หรือไม่ critical chance นะครับจะอัพสายซ้ายหรือสายขวาก็ได้สายซ้ายคือ critical สายขวาคือสายปกตินะครับบวก damage บวกลบ SPA บวกระยะแค่นั้นเองนะครับผมทุกคนนะแต่ว่าถ้าเราไปสายซ้ายโอกาสที่เราจะติดคีมีแค่ 30%เท่านั้น ถ้าน้องอยากเสี่ยงดวงก็ลองดูได้ครับผมนะ เป็นไปได้เช่นกันนะครับ 30%ถ้าติดนะก็ลองดูครับผมนะ Golden นะครับผมนะ Golden บวกในเรื่องของ 12.5% money นะครับก็คือบวกเงินเหมือน Shining เลยนะครับผมนะเหมือน Shining อันนี้เลยนะครับอันนี้บวก 10 แต่อันนั้นจะแต่ว่า Golden จะบวกในเรื่องของเงินนะครับ 12.5% นะครับผมทุกคนนะ money นะครับผมทุกคน
Okay.
3.5% จะได้นะครับผมนะก็เอาไว้สุ่มให้ตัวละครอย่างไอจังเหมือนกันนะครับผมนะตัวละครไอจังสปีดวากอนพวกแบบไพรไอคานออะไรประมาณนี้นะครับผมนะสุ่มด้วย Golden นะครับผมทุกคนนะต่อไป Hyper Speed นะครับ Hyper Speed ก็คือจะลบ 12.5% SPA หรือตีเร็วขึ้น 12.5% นั่นเองนะครับผมทุกคน ต่อไปนะครับผมนะ Juggernaut นะครับผมนะ Juggernaut 3%นะครับผมทุกคนแล้วก็บวก 12.5% damage แล้วก็ลบ 2.5% SPA คือ damage จะเพิ่มขึ้น 12.5%ด้วย แล้วก็จะลดความเร็วการโจมตีอีกนะครับผมนะคือแบบว่าทำให้ตีเร็วขึ้นนะครับผมทุกคนนะ ก็คือลดการโจมตีอ่ะทุกคนนะก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลดระยะเวลาในการไล่ skill อะครับผมทุกคนนะก็คือตีเร็วขึ้น 2.5%นั่นเองนะครับผมทุกคนนะประมาณนั้นเนาะต่อไป Elemental Master นะครับผมนะโอกาสได้ 2%นั่นเองนะครับทุกคนนะตัวระดับ Legendary นี่ครับก็คือจะบวก damage 5%นะครับผมนะ 5% damage แล้วก็จะบวก 50% dot duration นะครับคือระยะเวลาของ dot นะครับผมนะจะอยู่นานขึ้น 50%นะครับผมทุกคนแล้วก็ dot damage บวกอีก 75%นะครับผมนะ damage ของ dot นะครับจะเพิ่มขึ้น 75%นะครับผมทุกคนนะอันนี้เป็น passive ที่ดีพอตัวเนาะถ้าได้มานะครับผมนะพี่แนะนำให้ไปอัพสายขวาเลย critical chance ไม่มีนะครับผมนะแล้วก็ ในเรื่องของ dot นะจะไม่ติด cri แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อัพสายขวาจะดีสุดนะครับผมนะ skill tree อันนี้นะครับต่อไปนะครับผมนะ
Okay.
Vulture นะครับผมนะ Vulture หรือว่า E rank ใช่ไหม E rank ใช่ไหมทุกคนนะ 2.25% นะครับ โอเคจะบวก 25% range นะครับผมนะลบ 5% SPA บวก 15% Critical นะครับผมนะก็คือ Critical Chance แล้วก็บวก 25% Crit Damage นะครับอันนี้เหมาะสำหรับสายซ้ายถามว่าทำไม เพราะว่ามี 15% Critical Chance นะครับจะบวก Damage จะบวกในเรื่องของโอกาส cri 15%ถ้าบวกกับ SkillTree ถ้าเอาไปสายซ้ายนะ ก็จะได้ 45% Critical Chance นะครับผมทุกคนนะก็แนะนำเลยนะครับ 45%ก็ถือว่าพอไปได้อยู่ทุกคน ยังดีกว่า 30%แน่นอนนะครับผมนะเพราะฉะนั้น Vulture นะฮะอัพต้นไม้สายซ้ายนะครับผมนะแล้วก็ความแล้วก็ passive มันมีความสามารถประมาณนี้เนาะต่อไปนะครับผมนะ Diamond นะครับ Diamond ถามว่าเหมือนอะไรเหมือนกับ Golden แล้วก็เหมือนกับ Shining เลยครับก็คือมันจะเป็น passive ที่เกี่ยวกับเงินนั่นเองนะครับผมนะบวก 5% damage นะครับแล้วก็บวก 20% money ถามว่าตัวละครที่ควรติด passive นี้มันคือตัวอะไรครับพี่ ตัวละครที่ควรติด passive นี้นะครับผมนะมีตัวละครอย่างสปีดนะครับผมนะสปีดวากอนไอจังแล้วก็พวกไพรนะครับผมนะก็คือพวกเอ็กคานอ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ควรติดด้วยนะครับผมนะก็คือจะเป็นตัวละครที่สามารถวางต้นเกมเพื่อเล่นได้นะครับ เพราะมันมีการบวก damage เข้ามา 5%บวก1บวก 20% damage เนี่ยมันไม่ใช่บวกแค่แบบว่าการฟาร์มเงินอย่างเดียวนะครับ มันบวกการปิดมอนเพื่อฟาร์มเงินด้วยนะ ไม่ใช่แบบผ่าน wave แล้วฟาร์มเงินได้เยอะขึ้นแค่นั้น แต่เราถ้าตัวละครนี้ที่ติด passive นี้นะครับผมนะติด passive แบบว่า diamond อย่างเงี้ยตีมอนนะครับเราจะได้เงินจากมอนนั้นเยอะขึ้น 20%นะครับเหมาะสำหรับตัวละครที่เล่นต้นเกมอย่างยามินะครับผมนะที่แบบเอาไว้ฟันตัวต้นเกมนะครับผมเพื่อเก็บเงินวางตัวต่อไปนะครับผมทุกคนนะเพื่อกัน wave นะครับผมทุกคนประมาณนี้เนาะ diamond นะครับต่อไป Cosmic นะครับผมทุกคนนะก็ passive Cosmic นะครับโอกาสได้ 1%นะครับผมทุกคนบวก damage 10 damage บวก 10 range แล้วก็ลบ 10 SPA นะครับเป็นสาย balance นั่นเองเนาะซึ่งสายแบบนี้นะครับผมนะควรจะไปอัพสายพวก skill tree นะทุกคนนะควรจะไปอัพ skill tree สายขวานะครับผมทุกคน เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่บวก critical chance ครับถ้าเราอัพสาย critical chance คือมันจะบวก 15%ตรงนี้แล้วก็จะบวก 15%ตรงนี้ จะมีแค่ 30%เท่านั้นทุกคนนะเพราะฉะนั้นมันอัพสายกลางมาให้แล้วแล้วก็ทวีคูณสายกลางให้มันโหดขึ้นไปอีกนะครับเมื่อกี้อะไร 10%ทุกค่าใช่ไหมอันนี้ก็อีก 10%นะครับผมนะก็จะลด SPA ไปเป็น 20%ละ range ก็บวก 10%อันนี้เป็น 15%ก็บวกเป็น 25 อันนี้ก็ 35%โอ้โห ทวีคูณเข้าไปพี่ว่ายังพอเล่นได้นะครับผมทุกคนนะก็แนะนำเลยนะครับสายขวานะครับผมนะสายซ้ายไม่แนะนำนะครับผมนะเพราะอันนี้มันเป็นแบบว่าสายแบบสายกลางแล้วนะครับไปสายขวาดีกว่าเนาะในเรื่องของ
Okay.
Cosmic นะครับต่อไป Demigod นะครับผมนะโอกาสได้ 1%นะครับตอนนี้พี่ยังไม่ได้เนาะทุกคนนะแต่ว่าพี่รู้ว่าความสามารถพิเศษมันทำอะไรได้นะครับ Demigod นะครับผมนะจะดีกว่า Cosmic เลยนะครับผมทุกคนนะแต่ว่าก็คือจะบวก damage 20% นะครับผมทุกคนแล้วก็จะบวก range นะครับ 10%เหมือนทาง Cosmic เนาะแต่นะครับผมนะ Demigod นะครับ SPA จะลดลงแค่ 5%เท่านั้นนะครับก็คือจะตีเร็วขึ้น 5%นะครับผมนะต่างจาก Cosmic ที่จะตีเร็วขึ้น 10%นะครับผมทุกคนนะแต่ไม่เป็นไร damage มันบวกเพิ่มขึ้นมาจากเดิมถึง 10%ก็คือเป็น 20%นะครับ damage ที่บวกขึ้นมาเนาะ Demigod นะครับผมทุกคนโอเค passive ต่อไปนะครับ All Seeing นะครับผมนะเป็น passive ระดับ Celestial แล้วนะครับผมทุกคนนะก็ All Seeing นะครับโอกาสได้ 0.35% นะครับผมทุกคนบวก 15% damage นะครับผมนะบวก 55 range คือตีกันแบบโอ้โหเอาจริงนะคือมึงตีแบบข้ามเกาะเอาจริงตีข้าม map เลยมึงนะฮัลโหล 55% range นะทุกคนนะแล้วก็จะตีเร็วขึ้น10%นะครับผมทุกคนนะก็จะบวก 20% critical chance นี่เลยครับถ้าบวก critical chance นะครับผมนะไปอัพต้นไม้สายซ้ายได้เลยนะครับผมนะถ้าอัพเต็มนะเราจะมี critical chance ถึง 50% นั่นเองนะครับผมทุกคนนะแล้วก็จะบวก 100% critical damage นะครับก็คือ crit damage บวกอีก 100% นั่นแหละนะครับผมทุกคนไม่มีอะไรมากเนาะโอเคครับผมนะสำหรับ All Seeing ก็มีประมาณนี้นะครับผมทุกคนต่อไปนะครับผมนะเป็น Passive Entrepreneur นะครับผมทุกคนนะหรือว่าเรียกง่ายๆว่า Passive กระเป๋านั่นเองนะครับผมทุกคน Passive กระเป๋านะครับเหมาะกับตัวอะไรครับพี่เหมาะกับตัวละครที่ฟาร์มเงินอีกแล้วนะครับจะเป็นจำพวกเดียวกันกับ Passive Diamond Passive Golden แล้วก็ Passive Shining นะครับผมทุกคนก็คือเอาไว้ให้ตัวฟาร์มเงินหรือไม่ก็ตัวละครที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอาไว้ตัวฟาร์มเงินหรือไม่ก็ตัวละครที่เป็นตัวละครต้นเกมที่สามารถเล่นได้อย่างเช่นยามิเพื่อฟาร์มเงินนะครับ เพราะว่า Entrepreneur เนี่ยมันจะบวก damage ถึง 15%นะครับผมนะบวก range ถึง 10%บวก SPA ถึง 5%ก็คือตีเร็วขึ้น 5%ระยะบวก 10% damage บวก 15%นะครับแต่ money ที่ได้นะครับผมนะ money ที่ได้คือบวกถึง 35%นะครับถ้าเป็นตัวฟาร์มเงินก็รวยเละนะครับผมนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวแบบว่าเล่นต้นเกมก็รวยต้นเกมนะครับเพื่อเอามาวางตัวฟาร์มเงินอีกรอบหนึ่งนะครับผมทุกคนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ Entrepreneur นะครับผมโอกาสได้ 0.3% นะทุกคนนะต่อไปนะครับผมนะชินิกามินะครับผมนะชินิกามิเป็น passive เรียกง่ายๆนะส่วนมากพี่จะเรียกว่า passive หนังสือนะครับผมทุกคนนะ passive หนังสือนะครับชินิกามินะครับผมนะโอกาสได้ 0.2% นะครับเทียบเท่ากับ Overlord เลยนะฮะแต่ว่าคือตัวนี้ก็คือแบบว่ามันอาจจะดีกว่าในเรื่องของตัวละครที่วางได้หลายตัวนะครับผมทุกคนก็คือจะบวก damage ถึง 45% damage เลยนะครับผมทุกคนแล้วก็จะบวก range 15% แล้วก็ SPA นะครับผมนะจะบวกถึง 5% นะครับผมทุกคนแล้วก็จะบวก Critical Damage บวกไป 50% นะครับแต่ว่าถึงจะบวก Critical Damage นะพี่ก็แนะนำให้เล่นสายขวาอยู่ดีฟังพี่ไว้นะเว้ยถ้า Critical นะครับทุกคนนะถ้า Critical นะครับบวกเยอะแค่ไหนบวกเป็นล้านเลยอะ Critical บวกเป็นล้านเลยแต่ถ้าไม่ติด cri คือศูนย์นะครับฟังพี่ไว้นะครับคือถ้าไม่ติด cri คือศูนย์โอเคไหมแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่น้องคิดดูนะ SPA นะครับอยู่ที่ 5% แสดงว่าตีเร็วขึ้นมันน้อยมากๆนะครับทุกคนนะถ้าจะเล่น SPA ถ้าจะเล่นสายซ้ายต้องเล่นตัวละครที่มันวางแล้วแบบว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรวางได้หลายตัวหนึ่งเลย วางได้หลายตัว 2 ก็คือตีเร็วนะครับตีประมาณ 4 หรือ 5 วิถ้าจะแบบเล่นสายเสี่ยง 30%นะครับเล่นประมาณนี้นะฮะได้อยู่ โอเคครับต่อไป passive พระเอกของเราแล้วนะครับผมทุกคนนะก็คือ Overlord นั่นเองนะครับ Overlord โอกาสได้ 0.2%นะครับผมทุกคนนะเทียบเท่ากับชินิกามินะฮะแต่ว่าถ้าพี่เลือกนะ พี่ก็เลือก Overlord ครับผมทุกคนนะก็มันฟาร์มเงินต้นเกมได้นั่นเองนะครับผมทุกคนสามารถเล่นต้นเกมได้ชิวๆเลยนะฮะบวก 275 ดาว275% damage นะครับหรือว่าคูณ damage มา 3.75 damage นะคูณไป 4 อ่ะเกือบ4อ่ะครับคูณเกือบ4 damage นะครับทุกคนนะรวม damage แรกเนาะแล้วก็จะบวก 15% range นะครับผมนะลบ 20% SPA แล้วก็บวก75% crit damage นะครับแล้วก็จะวางได้ 1 ตัวเท่านั้นนะ1 placement limit นะฮะวางได้ 1 ตัวเท่านั้นเนาะถ้าวางได้หลายตัวก็โกงเกินไปนะครับผมนะ แต่ลองคิดดูนะ ถ้าตัวละครที่มันวางได้ 1 ตัวอยู่แล้ว การทวีคูณของมันจะแบบโคตรโหดเลยนะ อย่างเช่นตัวละครที่มันแบบ Developer นะเขาปรับสเกลพลังให้มันวางได้ 1 ตัวอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวละครอย่าง สุคุนะอย่างเงี้ยมันแบบ damage มันโกงมันมี skill โกงใช่ไหม Developer เขาก็เลยปรับให้มันเหลือแค่ 1 ตัวนะครับผมทุกคน แต่ว่าถ้ามันติด passive นี้เท่ากับว่ามันจะมี damage คูณไปเลย 4 ตัว4 ตัวรวมกันนะครับทุกคนนะก็เอาไปคิดกันดูนะฮะว่าถ้าติดตัวละครที่มันแบบว่าวางได้ตัวเดียวอย่างเงี้ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมทุกคนนะก็ประมาณนี้นะฮะเอาง่ายๆคือถ้าคิดง่ายๆเลยนะ ใครเคยเล่น AA นะครับผมนะก็คือ unique นะครับผมนะ unique ที่ติดกับไออ่ะ ลองคิดดูเอาละกันนะครับท่านไออ่ะท่านไออ่ะ ไออุนโกอ่ะครับ ต่อไปนะครับผมนะ passive อวตารนะครับผมทุกคนลืมบอกไป Overlord นะเหมาะสำหรับสายขวานะครับเพราะว่าสายซ้ายมัน ต้องมี critical chance นะครับ แล้วลองคิดดูนะ Overlord วางได้ตัวเดียวอะน้อง วางได้ตัวเดียวไม่มีการแบบวาง 3-4 ตัวเพื่อมาแบบว่าตีรัวๆเพื่อหา critical chance Overlord นะแนะนำเป็นสายขวาจะดีสุดนะครับผมนะสายขวาดีสุดเพราะมันวางได้ตัวเดียว ถึงจะตี 3 วิ 4 วิวางได้ตัวเดียว พี่ว่าไปสายขวาจะคุ้มกว่านะครับ มันไม่ได้ลุมตีเหมือนตัวแบบว่าตัวที่วางได้หลายตัว 4-5 ตัวอย่างเงี้ย วางได้หลายตัวมันลุมตีเพื่อแบบว่าเพื่อสุ่มหา critical ได้นะครับ แต่ว่าวางได้ตัวเดียวโอกาสมันน้อยมากทุกคนนะ เพราะฉะนั้นไปสายขวาดีกว่าเนาะ โอเคครับผมนะต่อไปนะฮะอวตารนะครับผมนะอวตาร 0.1% นะครับ buff ที่หายากที่สุด และโกงที่สุดสำหรับสาย DoT นะ ย้ำว่าสาย DoT พวกแบบตีแล้วติดแปะพวกเลือดไหลติดแปะพวกอะไรที่มันทำ damage นะครับผมนะรัวๆนะฮะอันนี้จะโหดมากแต่ว่าถ้าไม่ติด DoT นะครับผมนะกากเลยนะครับที่กากเลย โอเคจะบวก damage 105% damage นะครับทุกคนนะแล้วก็บวก 20% range ลบ 15% SPA ตีเร็วขึ้น 15% นะครับผมนะแล้วก็วางได้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเหมือน Overlord เนาะแต่จะคูณ 2 นะครับผมนะคูณ2 dot duration นะครับคือความนานของ DoT ที่ติดกับตัวละครมอนที่เราตีนะ จะนานขึ้นคูณ 2 นะครับผมนะทุกคนนะ แล้วก็ damage DoT จะเพิ่มจะแบบเขาเรียกว่าอะไร damage DoT จะเป็นบวก 275% damage DoT เลยนะฮะถ้าถามว่ามันเทียบเท่ากับอะไรเทียบเท่ากับ Overlord ครับเพราะ Overlord จะบวก damage ถึง 275% เหมือนกันนะครับผมทุกคนนะ แต่อันนี้คือ damage หลักของมันบวกไปแล้ว 105% damage อันนี้บวกอีก 275% สำหรับ damage DoT อีกนะครับผมทุกคนนะก็ต้องแบบว่าทวีคูณเข้าไปอ่ะทุกคนนะมันจะแบบว่าโคตรมหาโคตรแรงเลยนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับซึ่งอวตารเหมาะสำหรับสายขวาอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกวางได้ตัวเดียวครับวางได้ตัวเดียว และส่วนมากตัวติด DoT ไม่แบบ DoT อ่ะมันไม่ติด cri อ่ะเข้าใจปะ DoT มันไม่ติด cri ครับผมนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจครับในเรื่องของสายซ้ายไปสายขวาเลย ส่วนทั้งหมดนะพูดไปก่อนนะสายกลางทั้งหมดเล่นได้หมดเลยนะครับสายกลาง แต่อย่าลืมนะครับผมนะว่ามันมี9ธาตุเกมนี้1ธาตุชนะ1ธาตุเท่านั้นนะครับผมนะถ้าเราจะเล่นสายกลางเราจะต้องฟาร์มทุกทีมนะครับ9ทีมให้ครบทุกธาตุแล้วก็ถึงจะสามารถเอามาเล่นอย่างแบบ ดึงความสามารถออกมาให้สุดนะครับผมนะดึงความสามารถของมันแบบสุดๆอ่ะก็ต้องมี9ทีมนะครับ9ธาตุอ่ะเพื่อเอามาแบบปรับเปลี่ยนการใช้งานเพื่อเอาไปชนะธาตุของด่านนั้นๆนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นสายกลางคือมาเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแรงที่สุดด้วยซ้ำนะครับผมนะสายกลางแรงที่สุดแล้วนะแต่ว่า มันมีเงื่อนไขที่ยากจนเกินไปทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็แนะนำอัพสายขวาดีกว่านะครับหรือไม่ก็สายซ้ายเนาะแล้วแต่ passive ที่ได้นะครับทุกคนนะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ทุกคนนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด sub อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะสำหรับวันนี้พี่ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับผม